สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามาสายเปรี้ยว
สีน้ำลายไหลจ๊อกจ๊อก
วันนี้เราก็จะมากินมะม่วงมะขาม อันนี้คือมะม่วง มะม่วงอะไรนะ
หมอแก้วขมิ้น
มะม่วงแก้วขมิ้น
โฟกัสไหมนะ
แล้วก็จะมีมะม่วงอ่อน
<laughs>
<laughs> ทำไมแล้ว
เล่นมุกเหรอ
แล้วก็จะมีมะขามอ่อน อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
มะดัน
มีมะดัน มะดันสด มะดันไม่ได้ดองนะคะทุกคน
เปรี้ยวสุดอะ
แล้วก็มีน้ำพริก
ตังกินได้ไหมแม่ตังกินได้ไหมแม่น้ำปลาหวาน
น้ำพริก น้ำปลาหวานดี
เยอะๆจ้ะ
แซ่บนะเจ๊มาทุกคน
น้ำลายไหลไม่ไหวแล้วตังไปรอข้างหลังก่อนนะเดี๋ยวจะหยดใส่หู
มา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 
ลองมะม่วงกันเอาช้อนออกได้ไหม
ดูตัง
อืม
ดูตังตัง ดูตังอยากกิน
ติดไหมยัง
ฮะติดแล้ว ตอนที่รถหั่นมะม่วงกับมะดันนะ
อืม
<laughs> ไอ้ตังน้ำลาย
น้ำลายไหลแล้วอ่ะ น่าสงสาร
น้ำลายไหลขนาดมาน้ำลายไหลอะ เป็นยังไงบ้างเธอเล่าซีเล่าซี
อร่อยมาก
ลองมะดันได้ไหม
ได้ กัดแบบน้ำแตกเลยนะ บอกแล้วว่า
น้ำแตก น้ำแตกในปากเลยอะ
เออแตกเต็มปากเลย
มะดันจริงๆมันต้องเป็นมะดันดองนะถ้ามะดันสดมันจะเปรี้ยวมากเลยนะเปรี้ยวมาคำ
ทำยังไง
คำแรก
กินมะม่วงอ่อน
ดูสิ มา หืม
อืม
ไม่มันไก่กัดมาจ้ะ
เปรี้ยวไหม กินเหมือนไม่เปรี้ยวเลย
ไม่นะ เฮ้ยไม่เปรี้ยวอย่างที่คิดเลยนะ
ไม่นะ
จริงๆเพราะว่าน้ำปลาหวานมันหวานไง
อืมหวานจนข้นอ่ะเทไม่ลงอ่ะทุกคนต้องเอาช้อนอันนี้ลง
อืมเข็ดฟันละ
มามาทุกคน
เปรี้ยวไหม กินแบบไม่เปรี้ยวสิ
น้ำตาแตก
อันนี้เสียอย่างเดียวเม็ดแข็ง
ต้องต้องกินเลย
จะกินเนื้อจังใดล่ะ เนี่ยนะ กินตอนที่ว่าทำงานแล้วง่วงๆสวรรค์มาโปรด
จริงเหรอ
อืม
ง่วงเท่าไหร่ที่ก็ง่วงที่เรา
อืม
สู้
ลองชิมไหม
มะม่วงมันไม่กรอบแล้วอ่ะ แป๊บเดียวเองนะ ตังไปไหนแล้วอ่ะ ตังอยู่นี่ ตังกินได้ไหม อึ๊บ เนื้อ ต้องดีเดียว ลองมาดันดิ โอ้ยเรียกปลาหวานปูมานี่ก็ได้
เป็นยังไงบ้าง พรุ่งนี้ขี้แตกลางาน
เหมือนตะลิงปิงเป๊ะเลย เพียงแต่มันมีเม็ด
ความพยายาม
อืม มาดัน
ติดใจมาดันเหรอ
อืม อืม เปรี้ยวมาทุกคน ตาสว่างเลย
กินน้ำไหมคะ
เดี๋ยวก่อน
กินน้ำตามเยอะๆ
เธอนะเธอไม่ค่อยระบาย อู้ตอนนี้ยังยัง เพราะกินได้แต่บกม่วง อร่อยมะม่วง อืม สะดานไม่ก่ออย่างเดียว
ดูดู นางยังมีส่วนร่วม
ไม่ไหวแล้ว
คำสุดท้ายนะทุกคน จะไปแล้ว
กัดหนักๆเลยพรุเลย
น้ำจิ้มหยดติ้ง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 เลย
อืม เพิ่งมากรอบชิ้นสุดท้าย เออเนี่ย ว่านั้นเขาตัดชิ้นเล็กมันไม่กรอบอ่ะ มาลองดิ หนึ่งสองสาม ไม่
ส่งไม้ต่อ
เปรี้ยวปี๊ดสะใจ จากห้องน้ำอ่ะสินี่ ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ของเปรี้ยวสามสหายมะม่วงมะขาม มะดัน เปรี้ยวมากถึงใจ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
เจอกันใหม่นะคะ
กดติดตามให้ตั้งๆด้วยนะคะ
บ๊ายบาย